น้ำพริกมะขามสดค่ะ วิธีทำง่ายๆ อร่อยๆนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะนำหมูสับเนี่ยลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราหั่นมะขามได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ครกตำเลยนะ ใส่ทีละครึ่งก็ได้นะคะ ตำให้มะขามของเราละเอียดก่อน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกมะขามอ่อนกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบเลยนะคะ ก็จะมีน้ำปลาค่ะ มีน้ำตาลปี๊บ มีหอมกระเทียมค่ะ แกะและล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ มีพริกแดงจินดา กะปิค่ะ แล้วก็มะขามอ่อนของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นหมูสับค่ะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมะขามอ่อนเนี่ยไปล้างน้ำทำความสะอาดให้ไอ้ตรงเนี้ยออกให้หมดเลยนะคะ ใช้มือถูๆนะคะ ให้ตรงอันนี้ออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ มะขามอ่อนนะคะ ที่เราเลือกใช้จะต้องใช้เป็นมะขามที่ยังอ่อนอยู่ไม่มีเม็ดข้างในนะคะ นี่ค่ะเวลาหักไปก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่มีเม็ดข้างในเลย เดี๋ยวเราจะนำมะขามนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราตำเนี่ยจะได้ตำง่ายๆเนาะ ค่ะ เมื่อเราหั่นมะขามได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ครกตำเลยนะ ใส่ทีละครึ่งก็ได้นะคะ ตำให้มะขามของเราละเอียดก่อน เมื่อมะขามของเราละเอียดดีแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ เมื่อพริกละเอียดแล้วก็ใส่หอมกับกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ ตำหอมกับกระเทียมให้ละเอียดเลยนะ สาเหตุที่เราใส่หอมกับกระเทียมลงไปทีหลังเนี่ย เพราะว่าหอมกับกระเทียมน้ำเขาจะเยอะนะเพื่อนๆ แค่เลยเลยตำทีหลังสุดนะ เมื่อตำทุกอย่างละเอียดดีแล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ กะปินี่ใส่หลังสุดเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อละเอียดดีแล้ว ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะนำไปผัดกันเลยค่ะ ใครชอบละเอียดมากกว่านี้ก็ตำให้ละเอียดเพิ่มได้นะคะ ค่ะ เรานำมาผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะเนาะ แค่นี้พอค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะนำหมูสับเนี่ยลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อหมูของเราสุกแล้วนะ แค่เลตักหมูออกไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ แค่เลว่ามันเยอะไปเนาะ ค่ะ เมื่อสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำพริกที่เราตำไว้เมื่อสักครู่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำปลาแค่เลยจะใส่ไปนิดหน่อยนะคะ เราอย่าใส่เยอะนะ เพราะว่ากะปิที่เราตำไปเมื่อสักครู่เดี๋ยวเขาจะเค็ม แต่ของแค่เลใช้เป็นกะปิเคย กะปิเคยจะไม่เค็มเหมือนกะปิแกงนะคะ ก็ใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็ชิมดูค่ะ ถ้าหากว่าขาดเหลือยังไงก็สามารถเพิ่มเติมได้ นี่ค่ะน้ำเขาจะแห้งๆ เดี๋ยวเราจะนำน้ำล้างครกเมื่อสักครู่นะคะ ครกที่เราตำนี่แหละ เดี๋ยวเราจะนำน้ำเปล่าล้าง แล้วก็เอาน้ำเปล่ามาใส่ในกระทะนะคะ น้ำล้างครกนะคะ ใส่ลงไปเลย ถ้าใครชอบที่มันมีน้ำมากกว่านี้ก็ใส่น้ำล้างครกเพิ่มลงไปได้นะ ค่ะ เมื่อเราผัดจนส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้ว น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ก็สามารถชิมรสได้ตามชอบ ขาดเหลืออย่างไรก็เพิ่มเติมได้นะคะ แค่เลชิมแล้วของแค่เลกำลังพอดีนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จาน เตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกมะขามนะคะ ทานคู่กับผักสดค่ะ น่าทานนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแคเลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ